รายการเปิดบันทึกตำนานในวันนี้จะพาท่านผู้ชมเดินทางสู่ดินแดนที่ครั้งใด ที่มีงานเทศกาลวันลอยกระทงแล้วล่ะก็ ดินแดนแห่งนี้จะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวจำนวนมาก ต่างเดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศเพื่อมาเที่ยวชมงานเทศกาลลอยกระทงณจังหวัดสุโขทัย อันเป็นที่มาของประวัติศาสตร์ไทย หรือที่เราท่านรู้จักกันในนามของแผ่นดิน พ่อขุนรามคำแหงมหาราชจุดกำเนิดแห่งลายสือไทย และที่แห่งนี้ ยังเป็นที่มาแห่งเรื่องราวอันน่าศึกษาของพระเกจิอาจารย์ผู้น่าเลื่อมใสสักการะ ซึ่งท่านดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดสุโขทัย สาธุชนส่วนใหญ่กล่าวขวัญถึงท่านในนามพระผู้เคร่งครัดในวัตรปฏิบัติและยังคงเป็นพระนักพัฒนาที่มองเห็นการไกลสร้างความเจริญให้แก่ศาสนาและสาธารณชน พระคณาจารย์ท่านนี้มีนามว่าหลวงพ่อห้อมหรือพระสุขวโรไทย ซึ่งท่านดำรงสมณศักดิ์พระราชาคณะชั้นสามัญเป็นเจ้าคณะจังหวัดสุโขทัย และเป็นเจ้าอาวาสวัดคูหาสุวรรณอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย ซึ่งความเป็นมาของท่านนั้น เป็นที่มาแห่งทานศรัทธาในอดีตและปัจจุบันนี้ และณโอกาสนี้เป็นโอกาสอันดีที่เราท่านจะได้ร่วมกันติดตามความเป็นมาของพระคณาจารย์ที่น่าเลื่อมใสรูปนี้ ย้อนอดีตไปในปีพ.ศ. 2451 อันเป็นปีที่เริ่มต้นแห่งเรื่องราวในอดีตซึ่งเป็นที่มาแห่งชาติภูมิเดิมของหลวงพ่อห้อมหรือพระสุขวโรไทย ซึ่งแต่เดิมนั้นท่านมีนามว่าห้อม นามสกุลบุญมี ท่านเกิดเมื่อวันที่ 19 มกราคม พ.ศ.
2451 ซึ่งเทียบแล้วตรงกับปีวอก ท่านเป็นบุตรของโยมบิดาที่มีนามว่านายเรือง และโยมมารดานามว่านางมาลัย นามสกุลบุญมี ท่านมีพี่น้องร่วมบิดามารดาทั้งหมด4คน เป็นผู้ชาย2คนและเป็นผู้หญิง2คน บ้านเดิมของท่านอยู่ที่บ้านสวน ตำบลบ้านสวน อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย จากบันทึกส่วนตัวของท่าน ซึ่งท่านเป็นผู้บันทึกไว้เมื่อท่านอายุได้ 84 ปี ทำให้ทราบได้ว่าท่านเป็นผู้ที่มีความจำที่เป็นเลิศ แม้ว่าอายุของท่านจะมากแล้วก็ตาม ในบันทึกลงรายละเอียดเกี่ยวกับความเป็นมาของชื่อท่านไว้โดยละเอียดว่า ครอบครัวของท่านแต่เดิมนั้น คุณปู่ของท่านเป็นผู้ใหญ่บ้าน และท่านก็คลอดที่บ้านคุณปู่ท่าน เวลาที่ท่านคลอดนั้นมีผู้คนมาเยี่ยมมาก ทุกคนต่างห้อมล้อมที่จะมาดูท่าน ปู่ท่านเลยให้ชื่อท่านว่าห้อม หลังจากนั้นไม่นาน โยมบิดาของท่านก็ไปรับราชการทหาร และต่อมาก็ได้ถึงแก่กรรม ท่านจึงอยู่กับบ้านคุณปู่ จากนั้นมาท่านก็ได้ติดตามน้าชายซึ่งบวชเป็นพระอยู่ที่วัดสิริราชเจริญธรรม และที่นี่ก็เป็นที่ที่ท่านเริ่มศึกษาภาษาไทย จนเมื่อปีพ.ศ. 2461 ท่านจึงได้โอกาสเข้าเรียนที่โรงเรียนประชาบาลวัดคุ้งยางใหญ่ ตำบลบ้านสวน จังหวัดสุโขทัย โดยที่ใน1 ปีนั้น ท่านได้เรียนเฉพาะเดือน 3 เดือน 4 เดือน 6 นอกนั้นท่านต้องออกไปเลี้ยงโคกระบือทำไร่ทำนาช่วยครอบครัว ต่อมาชีวิตของท่านก็ได้ผกผันครั้งยิ่งใหญ่ เมื่อปีพ.ศ. 2471 ปีนั้นท่านอายุ 20 ปีบริบูรณ์ และเป็นธรรมดาของชายไทยที่จะต้องบวชเรียนเป็นพระภิกษุสงฆ์ ครั้งนั้นท่านเล่าให้ฟังว่า ท่านอุปสมบทเมื่อวันที่ 28 มีนาคม พ.ศ. 2471 ครั้งนั้นเป็นการอุปสมบทหมู่ที่มีผู้ร่วมอุปสมบทกับท่านถึง 17 คน โดยมีพระราชประสิทธคุณอดีตเจ้าคณะจังหวัดเป็นพระอุปัชฌาย์ ณ พัทธสีมาวัดคุ้งยางใหญ่ หลังจากที่ท่านอุปสมบทเป็นพระภิกษุแล้ว ท่านก็จำพรรษาอยู่ที่วัดสิริราชเจริญธรรม1 พรรษา โดยมีหลวงพ่อฤทธิ์หลวงน้าของท่านเป็นเจ้าอาวาส
มาอยู่วัดนี้ก็ ไม่อยู่จริงก็2073เดือนเมษา วันที่1 เมษายน 2473ตอนนั้นมาก็ อยู่เรื่อยมา ได้เป็นรองเจ้าวาด 2476 ได้เป็นตัวเจ้าวาด 2478 มาได้รับตำแหน่ง เป็นกรรมการสงฆ์ อำเภอในตำแหน่ง ศาสนูปการ และรักษาการแทนเจ้าหน้าอำเภอ เรื่อยมาพ.ศ. 91 2491 ได้เป็น ตัวเจ้าหน้าอำเภอ 2093 ได้เป็นพระอุปัชฌาย์ 2094 ก็ได้รับสมณศักดิ์ เป็นพระครูโสระโต ไทย ต่อจากนั้นก็เลื่อนขึ้นเป็น ชั้นโทชั้นเอกเรื่อยมา
เอาละครับเรื่องราวของหลวงพ่อห้อมจะเป็นอย่างไรต่อไปขอเชิญติดตามกันได้หลังจากที่เราท่านพักกันสักครู่ก่อนนะครับ
แล้วก็มา 2508 ก็ได้เป็นรองเจ้าคณะจังหวัด 2508 18 ได้ เป็นพระราชาคณะ ในตำแหน่ง สุโขทัย เรื่อยมา 2529 ได้เปิดเป็นตัวเจ้าหน้าจังหวัด ก็ได้เป็นเจ้าจังหวัดเรื่อยมา
เมื่อสักครู่นี้เราท่านได้ติดตามเรื่องราวของหลวงพ่อห้อมพระคณาจารย์ผู้น่าเลื่อมใสศรัทธาเจ้าคณะจังหวัดสุโขทัยแห่งวัดคูหาสุวรรณอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย ซึ่งเราได้ย้อนเรื่องราวในอดีตของท่านไปถึงช่วงชีวิตของท่านที่ได้มีการผกผันเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์เป็นพระภิกษุสงฆ์และจำพรรษาอยู่ที่วัดสิริราชเจริญธรรมอยู่1 พรรษา และต่อมาท่านจึงย้ายมาจำพรรษาอยู่ที่วัดคูหาสุวรรณแห่งนี้ในปีพ.ศ. 2473 และท่านได้ศึกษาพระปริยัติธรรมอย่างจริงจังตั้งแต่นั้นมาจนถึงปีพ.ศ. 2477 ท่านก็สามารถสอบได้นักธรรมเอก จากสำนักเรียนวัดราชธานี จากนั้นท่านก็สมัครเรียนทางการศึกษาสายสามัญจนจบชั้นมัธยมปีที่ 6 จากโรงเรียนสุโขทัยวิทยาคมในปีพ.ศ.
2487 จากการใฝ่การศึกษาเล่าเรียนของท่านทำให้หลวงพ่อห้อมท่านมีความสามารถพิเศษในการอ่านภาษาขอมและภาษาไทยโบราณ ซึ่งเป็นอักษรสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช นอกจากนี้ท่านยังมีความชำนาญเป็นพิเศษทางนวกรรมธรรมกถึก และการอบรมแนะการวิปัสสนากรรมฐาน ส่วนหน้าที่ในวัดคูหาสุวรรณนั้น ท่านดูแลในฐานะรองเจ้าอาวาสและรักษาการเจ้าอาวาสเนื่องจากในขณะนั้นเอง เจ้าอาวาสอาพาธเป็นอัมพาตไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่เจ้าอาวาสได้ ต่อมาไม่นานหลวงพ่อห้อม ท่านก็ถูกนิมนต์ให้เป็นเจ้าอาวาสวัดคูหาสุวรรณเมื่อวันที่ 1 เดือนเมษายน พ.ศ. 2487 ตลอดเวลาที่ท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดคูหาสุวรรณแห่งนี้ หลวงพ่อห้อมท่านได้ใช้วิชาความรู้ที่ท่านได้เรียนมาทั้งหมดในการก่อสร้างปฏิสังขรณ์บูรณะวัดคูหาสุวรรณ ไม่ว่าจะเป็นการรื้อสิ่งปลูกสร้างที่ชำรุดทรุดโทรมหรือการสร้างถาวรวัตถุที่จำเป็นในวัดขึ้นมาใหม่ตามความเหมาะสมและการใช้งาน เพื่อให้วัดคูหาสุวรรณเป็นวัดที่มีความเจริญรุ่งเรือง สมกับเป็นศาสนสถานที่สามารถประกอบพิธีกรรมต่างๆ ตามความประสงค์ของชาวบ้าน และสาธุชนที่ต่างเดินทางมานมัสการท่านด้วยความเคารพศรัทธา ไม่ว่าจะเป็นกุฏิศาลาการเปรียญโบสถ์เขื่อนริมน้ำเมรุ หรือแม้แต่ห้องน้ำทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพบเห็นในปัจจุบันณวัดคูหาสุวรรณล้วนแล้วแต่เป็นผลงานที่หลวงพ่อห้อม ไม่สร้างขึ้นใหม่ ท่านก็บูรณะให้คงสภาพใช้งานได้ทั้งสิ้น
ครับ <coughs> ช่วงที่หลวงพ่อได้มารับตำแหน่งนะครับ หลวงพ่อได้ สร้างนะครับ หรือว่าปฏิสังขรณ์วัดอย่างไรบ้างครับ
มา พอได้เป็นเนี่ยมันพังหมดละ วิหารก็พัง วิหารหาไม้ ไอ้พังมศ12พระพุทธรูปพระสอหัก3 องค์ต้องซ่อม แตกกระจายไปองค์ เขายังเหลือ3ต่อมา ศาลาเสามาขาดหมด
ครับ
ก็ต้อง ย้ายมาสร้างศาลาที่ แต่ก่อนอยู่ริมน้ำ ที่ศาลาเดิมมันพังลงน้ำไปหมดแล้วไม่มีแล้ว
จากแรงทานศรัทธาของญาติโยมที่มักจะมาร่วมบุญในการก่อสร้างทุกๆครั้ง ท่านจะมีบัญชีบันทึกเอาไว้เป็นลายลักษณ์อักษรอย่างละเอียด และด้วยการตรากตรำทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย และไม่เคยหยุดที่จะสร้างสรรค์ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง อันเป็นเหตุที่มาแห่งโรคต่างๆ ที่ทำให้ท่านต้องอาพาธ ซึ่งหลวงพ่อห้อมท่านบันทึกไว้ในประวัติส่วนตัวของท่านอย่างละเอียดว่า ท่านเป็นริดสีดวงในจมูก เคยเข้าโรงพยาบาลจุฬามาแล้ว ทำการผ่าตัดในปีพ.ศ.
2582 แต่ต่อมาก็ต้องเข้าโรงพยาบาลสงฆ์อีกเมื่อมีเลือดไหลออกมาในปีพ.ศ. 2500 และต่อมาก็เป็นไข้มาลาเรียโรคหัวใจต้อกระจก ทุกครั้งที่ท่านอาพาธแล้วก็หาย หลวงพ่อห้อมท่านก็ไม่เคยที่จะหยุดภารกิจต่างๆท่านยังคงทำและสร้างต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งด้วยเจตนารมณ์อันแน่วแน่
ไม่ได้ออกธุดงค์ เนื่องจากเป็นโรค งอกจมูกเนี่ย เป็นเมื่อ2577ตั้งใจไปศึกษาบาลีกรุงเทพได้ที่อยู่แล้ว เลยไปไม่ได้ มัน เป็นเองงอกในจมูก ดูเสือเป็นช่วงโมงเดียวก็ตาลายแล้วไปไม่ได้เลย การศึกษาได้ด้วนเป็นแค่ นั่งนำเอง ไอ้การที่จะไปอยู่กรุงเทพเป็นอันเป็น เลิกไป ก็ต้องรับตำแหน่งเจ้าอาวาสเลย เข้าไปอยู่เพียงเดือน3เดือน4เดือน6ก็ต้องออก เลี้ยงควายเนี่ย ปีเลี้ยง2 เดือนเท่านั้นน่ะ4 ปีไม่ได้ อ่านประถม แบบเริ่มเล่มหนึ่งไม่จบก็ได้แต่ครึ่งเพียงตนาไตอินเนี่ย อิทธิเวชไปเรียนมีมา หลวงพ่อให้เรียนท่านให้ไปเรียนเราไม่มีเวลาไปอ่ะ เพราะหลวงพ่อที่วัดที่ อาพาธ ต้อง อยู่คอยรักษาด้วย แต่หลวงพ่อ มรณะก็ต้องเป็นเจ้าวาด เลยไม่ได้ไปเรียน กับหลวงพ่อนิด มันมีปัทมัง กรีนิธิสิงเห มหาราช พุทธคุณ
นี่แหละครับส่วนหนึ่งในชีวิตของพระคณาจารย์ผู้น่าเลื่อมใสนามว่าหลวงพ่อห้อม อีกสักครู่หลังจากพักชมสิ่งที่น่าสนใจแล้วเรามาติดตามเรื่องราวของท่านกันต่อพักกันครู่เดียวครับ
หลวงปู่ครับ ธรรมะที่หลวงปู่ยึดมั่นถือมั่นนะครับ แล้วก็ให้พวกลูกศิษย์ลูกหา ได้ปฏิบัตินะครับ
มันมีเหมือนกับกรรมฐานนั่นนะ ไอ้นี่ทางวิชาทางพุทธศาสนามันมีกรรมฐานอย่างเดียว นอกเหนือมันมีแต่กรรมฐานนะใครจะเดิน ก็เดินตามไอ้ สติปัฏฐานสี่ กายเยกายานุปัสสีวิปัสเสมิ เดินตามนั้นเอง ไม่จะสอนลูกศิษย์ลูกหาก็ให้เดินตามนั้น นอกเหนือจากนั้นมันมีอะไรก็มี ยุบหนอพองหนอยสัมมาอรหังก็ว่ากันไป อะไรไม่เป็นเท่าสติปัฏฐานนะ สอนลูกศิษย์ก็ สติปัฏฐานเนี่ย ไม่เอาแล้วไหน
จากเมื่อสักครู่นี้เราท่านได้ติดตามเรื่องราวชีวิตความเป็นมาของพระคณาจารย์ผู้เลื่องลือนามแห่งดินแดนพ่อขุนรามคำแหงมหาราช หลวงพ่อห้อมเจ้าคณะจังหวัดสุโขทัยเจ้าอาวาสวัดคูหาสุวรรณอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย ผู้ใฝ่ศึกษาและพัฒนาอย่างไม่เคยหยุด แม้ว่าท่านจะตรากตรำจนเกิดอาพาธขึ้นหลายครั้งหลายคราก็ตาม นอกเหนือจากการที่ท่านมุ่งมั่น
เจ้า
พยายามที่จะพัฒนาวัดคูหาสุวรรณให้รุ่งเรืองเหมาะสมกับเป็นศาสนสถานแล้ว
ตั้งแต่หลวงปู่มาเป็นเจ้าอาวาสวัดนี้นะครับ ตั้งแต่พศอะไรครับหลวงปู่
ภาระหน้าที่อันหนักหน่วงที่ท่านได้ดำรงตำแหน่งในด้านการปกครองของคณะสงฆ์ที่หลวงพ่อห้อมท่านดูแลอยู่นั้นท่านก็ไม่เคย
กุศ เป็นผู้เจ้าว่า 2478
2478นะครับ
บกพร่องแต่ประการใด
หลวงปู่ก็ปฏิสังขรณ์มาตลอดเลยนะครับ
ตั้งแต่ปีพ. ศ.
เป็น
2481 เป็นต้นมา หลวงพ่อห้อม
แต่เป็นรองเจ้าวาดทันไหม
ท่านได้รับงานสำคัญต่างๆมากมาย
พศ
ตั้งแต่งานรักษาการแทนเจ้าคณะอำเภอเมืองสุโขทัย
2476
จนกระทั่งปีพ.ศ. 2529 เป็นต้นมา ท่านก็ได้รับหน้าที่เจ้าคณะจังหวัดสุโขทัย ซึ่งท่านต้องปกครองคณะสงฆ์ทั้งหมดในเขตจังหวัดสุโขทัยซึ่งเป็นจังหวัดที่มีวัดมากมายเพราะเคยเป็นเมืองที่เป็นราชธานีเก่าแก่ ซึ่งเป็นงานที่หนักอยู่มาก แต่นอกเหนือจากนั้นหลวงพ่อห้อมท่านก็ยังคงเน้นในด้านการศึกษาตามนิสัยของท่าน ท่านพยายามส่งเสริมการศึกษาของนักเรียนนักธรรมในชั้นต่างๆไม่ว่าจะเป็นการตั้งโรงเรียนพระปริยัติธรรมหรือจะเป็นงานด้านการเผยแพร่พระพุทธศาสนาซึ่งท่านไม่เคยละทิ้ง จะเห็นได้ว่างานทั้งหมดที่ท่านได้สร้างสรรค์และดูแลจะมากมายแต่หลวงพ่อห้อมท่านก็ไม่เคยเหน็ดเหนื่อยหรือเบื่อล้า ท่านยังคงโหมที่จะบำเพ็ญสาธารณประโยชน์นอกเหนือหน้าที่ของท่านด้วยการจัดตั้งทุนการศึกษาเป็นทุนสงเคราะห์นักเรียนในระดับประถมศึกษา อีก3โรงเรียน โดยได้แก่โรงเรียนที่ท่านสร้างขึ้นในวัดคูหาสุวรรณ นั่นก็คือโรงเรียนวัดคูหาสุวรรณและโรงเรียนบ้านคลองด่านโรงเรียนสวนเหนือโรงเรียนละ 30,000 บาท อีกทั้งท่านยังจัดซื้อเตียงสำหรับคนไข้บริจาคให้แก่โรงพยาบาลสุโขทัยโรงพยาบาลลำปางตั้งมูลนิธิสงฆ์อาพาธ สร้างถนนสายบ้านสวนกับคลองด่านสร้างตึกสงฆ์อาพาธให้แก่โรงพยาบาลสุโขทัยอีกหนึ่งอาคารในนามอาคารสุขวโรไทย ซึ่งเปิดดำเนินการเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม พ.ศ. 2539 ซึ่งจะเห็นได้ว่าหลวงพ่อห้อมท่านเป็นพระที่มองการไกลและเป็นพระที่เป็นทั้งนักพัฒนาและนักปฏิบัติเสมอมา
ยันกันไว้นะ
ครับผม
มันไม่อยู่แปรวิหารวิหารมันพัง พังพระพุทธหับ เขาก็จารึกไว้ ที่แปะเอาก่อย ก็ ไปเอา มันจะชัด วิหารพังมาหลายปีแล้วมันก็ ไอตัวไม้ก็ชักจะ ทุนไปมั่ง ก็เอา หมึกไปทา แปะแปะลอกออกมา แต่ว่ายายกันไฟนี่ มันมีอยู่3 แห่ง ที่วัด โบสถ์บางขัง สวยกับโลก แล้วที่วัดอรัญญิก ปิสุโลก ที่เขาได้มา แต่ว่าเขาไม่ได้ครึ่งหนึ่ง ไม่ได้จบ
จะเห็นได้ว่าในแต่ละวันจะมีญาติโยมสาธุชนเดินทางมาขอพรกราบไหว้ท่าน
ได้เพียง
ให้ท่านช่วยคลี่คลายปัญหาชีวิตสร้างความเป็นสิริมงคลและความรุ่งเรืองในการดำเนินชีวิตให้กับศิษยานุศิษย์ซึ่งท่านจะมีแนวทางในการสอนธรรมะให้แก่ผู้ที่มากราบนมัสการท่านเสมอด้วยใบหน้าที่อิ่มเอิบไปด้วยเมตตาจิต แม้อายุของท่านจะมากแต่ท่านก็ยังคงเต็มเปี่ยมไปด้วยบารมีแห่งธรรม ที่ยังคงแผ่กระจายให้กับพุทธศาสนิกชนทั่วไป
ครับสถานที่กำลังก่อสร้างด้านหลังนั่นคืออะไรครับ
ศาลาการประเรียน
ครับ
ที่กำลังก่อสร้างอยู่นี้
ศาลาที่สร้างมานะครับวัตถุประสงค์เพื่อใช้อะไรครับ
เพื่อใช้ ในการบำเพ็ญกุศลทั่วๆไป และในกิจการ ทางศาสนา
ครับ
การประชุม
เป็นศาลาอเนกประสงค์ใช่ไหมครับ
ศาลาอเนกไปสองชั้น
ครับ
ชั้นบนชั้นบนใช้สาธารณกิจ ชั้นล่างก็จะใช้ ในการเลี้ยงดู กิจการงานต่างๆ
และณโอกาสนี้เองที่เราท่านจะได้รับพรอันเป็นสิริมงคลแห่งชีวิตจากพระคณาจารย์แห่งเมืองสุโขทัยหลวงพ่อห้อมแห่งวัด
แล้ว ความเจริญสมัยก่อนนี้ มันไม่มีด้วยใช่ไหม
ไม่มีโรงเรือไม่มี
คูหาสุวรรณ อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
ต้องเลือกจ้างเลือก ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ที่ตั้งใจไปฟัง วิทยุ ช่อง 5 ครั้งนี้ รัตนตยานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพพระรัตนตรัย สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมังสิทธิเดโช สโยนิเจจังสิทธิราโภนิรันตรัง สัพพกัมมาปสิทธินี ท่านทั้งหลาย ดำริอย่างไร ท่านทั้งหลายประกอบกิจการงานใดๆ ขอสำเร็จสมความปรารถนา ขอให้มีโชคชัย ตลอดกาลนานเทิน
สา